และก็บอกเจตจำนงว่ามันเป็นการ รวมตัวของกลุ่มอะไรนะศิษย์เก่าของเราที่เป็นมุสลิมแล้วก็ด้วยหลักการอิสลามเนี่ยมันเป็นอย่างหนึ่งก็คือว่านอกจากเราต้องจ่าย ภาษีกับภาครัฐซึ่งเราทุกคนคนไทยต้องจ่ายอยู่แล้วเมื่อมีรายได้ แต่ในขณะเดียวกันเนื่องจากว่าเรามุสลิมเราเรียกว่าเป็นเรามนุษย์สองโลกเราต้องจ่าย สิ่งที่เราถูกบังคับโดยหลักการศาสนาซึ่งเราเรียกว่าซะกาตนะจากรายได้ที่เราได้มางั้นแปลว่านะ ชาวมุสลิมทุกคนที่มีรายได้แปลว่าต้องจ่าย2ทาง1เป็นภาษีภาครัฐ2เป็นภาษีสำหรับโลกหน้าที่เราถูกบังคับโดยหลักการศาสนาด้วยนะครับ64คนมาชาอัลลอฮ์เยอะมากแล้วก็ผมเองในฐานะที่ประธาน สัมภาษณ์ด้วยนั่งฟังทั้งหนึ่งวันเต็มๆเราก็เชิญอาจารย์จากคณะวิทยาการอิสลามซึ่งเนื่องจากว่ามันมีหลักการของศาสนาด้วยว่ามันมีหลัก8ประการที่ผู้ที่รับสามารถที่รับทุนซะกาตได้นี่นะครับ ร้องไห้ทั้งคนที่สัมภาษณ์และก็คนที่ถูกสัมภาษณ์พอเวลาแตะประเด็นเรื่องมันเป็นเซนซิทีฟในเชิงความรู้สึกของทุกคนว่าตัวเองยากลำบากขนาดไหน เราก็ร้องกันโอ้ก็ อะไรนะฮะก็น้ำตาท่วมห้องกันในวันนั้นนะฮะกว่าจะจบ60คนคือกำลังจะบอกทุกท่านนะครับว่าเราก็มีคนที่ลำบากอยู่ในพื้นที่ของเราแต่ว่าน้องๆทุกคนที่ผมเห็นอย่างหนึ่งก็คือมีแววตากับความมุ่งมั่นที่ต้องการเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราเพียงแต่ว่าขอมีโอกาสกับเรื่องของปัจจัยตรงนี้เนี่ยแล้วก็โชคดีที่ทางมูลนิธิของเราไม่ใช่ทางชมรมของเราเนี่ยเข้ามาเติมเต็มกับความฝันของน้องๆผมก็ในนามตัวแทนของน้องๆที่จะได้รับ ทุนนะฮะอันนี้ก็อยากจะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับที่มีความกรุณาและก็เข้าใจแล้วก็ที่จะมาเติมเต็มความฝันของน้องๆที่จะมาสามารถที่จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีได้และก็ผมเชื่อว่าทุกคนที่ได้จะได้รับทุนและก็อาจจะไม่ได้รับทุนก็ได้และก็ผมเชื่อว่าทางชมรมอาจจะพิจารณาในลำดับต่อไปว่าในปีต่อๆไปอาจจะมีพิจารณาทุนเพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะครับว่าเราจะทำอย่างไรที่เราต้องการเติมฝันของน้องๆที่มีความยากลำบากเหล่านี้ให้เขาสามารถที่เรียนได้จบปริญญาตรีและก็เขาสามารถมีอาวุธทางปัญญาเพื่อที่จะไปต่อยอดในการทำมาหากินดูแลตัวเองดูแลครอบครัวและที่สำคัญดูแลสังคมต่อไปในอนาคต
สำหรับโครงการทุนซะกาตเนี่ยจริงๆที่มานะฮะช่วงเริ่มแรกเรามีการรวบรวมระดมทุนในการช่วยเหลือประมาณ ลักษณะของ ศิษย์เก่าที่ได้รับความเดือดร้อนเป็นเคสเคสไปอย่างเช่นคนนู้น เสียชีวิต ได้รับข่าวคนนี้เกิดอุบัติเหตุและก็มีก็เรียกว่าอะไรนะได้รับความเดือดร้อน ก็มีการระดมทุนช่วยกันนะครับช่วงแรกๆนะครับ แล้วก็ถัดมาก็เมื่อมีการ รวบรวมนะครับในส่วนของซะกาตเนี่ยก็มีการจ่ายซะกาตในส่วนของ ลักษณะที่เราไม่ได้ฟิกเฉพาะเจาะจงว่าจะต้องให้เป็นทุนการศึกษา นะครับเป็นเคสเป็นกรณีไป นะครับคณะทำงานก็เลยมาคิดว่าถ้าเราทำอย่างนั้นเนี่ยบางครั้ง ความเรียกความต่อเนื่องและความยั่งยืนมันก็จะไม่มี เพราะว่าในสังคมมุสลิมเราเนี่ยเหมือนท่านอาจารย์ก็ทราบดีว่าเราจิ้มไปตรงไหน เราเจอทั้งนั้นนะครับความเดือดร้อนความด้อยโอกาสความยากจนนี่ไม่ต้องพูดถึง นะครับเพราะนั้นเรากองทุนเล็กๆเราไม่สามารถช่วยได้อย่างทั่วถึงนะครับ ผมและก็ทางทีมงานนะครับบางคนซี แบบแบก็มานั่งคุยกันว่า อย่างน้อยที่สุดเราควรที่จะทำเป็นโครงการ ที่มันก็เรียกว่า สามารถที่จะสร้างอนาคตให้กับเยาวชนเราที่ด้อยโอกาส นะครับแล้วก็ ถ้าเรา มีเงินทุนเราพอสมควรเราก็เนียดโดยเนียดกันว่า จะต้องให้ คนเหล่านี้ได้รับโอกาสในการศึกษาอย่างต่อเนื่อง จนกว่าเขาจะจบ อย่างน้อยที่สุดนะครับการพื้นฐานก็คือการปริญญาตรี ตามศักยภาพของเขานะครับจน ขั้นสูงสุดแล้วก็สามารถที่จะ จบออกไปแล้ว ก็เรียกว่าอะไรนะพึ่งตัวเองได้ในอนาคตก็สามารถที่จะช่วยกับ สังคมส่วนรวมต่อไปด้วยเนียดของพวกเรา นะครับ มีการก็เรียกว่า รวบรวม มีการกระจายทีมงานตัวแทนต่างๆที่ช่วยกันดูแลเครือข่ายของเราในแต่ละพื้นที่ทั่วประเทศไทยนะครับพวกเราที่จบมาเนี่ย ตั้งแต่ปี กันรุ่นผมนี่ก็จบประมาณปี33รุ่นก่อนหน้านี้ก็เยอะแยะครับอาจารย์ก็กระจายไปอยู่ทั่วประเทศ คนที่เรารู้จักรุ่นเดียวกันเราก็มีการแต่งตั้งในนามว่าเป็นตัวแทน ในแต่ละเขตในแต่ละจังหวัดเนี่ยครับเพื่อเวลาเรามีโครงการอะไรมาเราก็มีการกระจายข้อมูลไปอย่างเช่น เราจะมอบทุนในแต่ละจังหวัดอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องให้คนในพื้นที่เราเป็นคนช่วยดำเนินการแทนพวกเรา ไม่ประสงค์จะออกนามนะครับ ทั่วประเทศซะด้วยซ้ำ นะครับเพราะว่าเวลาเรา ทำเนี่ยเราก็ไม่ได้แบบประชาสัมพันธ์อะไรมากมายเพียงแต่เรามีเพจของชมรมแล้วก็เวลา เราไปช่วยเหลือตรงไหนจ่ายให้กับน้องๆเราก็ประชาสัมพันธ์นะครับ นิดๆหน่อยๆแล้วก็คนก็ประมาณว่าเห็นขึ้นมาก็มีประโยชน์นะครับก็ช่วยเข้ามานะ
ต้องบอกว่าน้องๆที่ พอเราได้มาเป็นพี่เลี้ยงเราไม่ได้เฉพาะ support เฉพาะเรื่องทุนนะฮะเราก็มีที่ปรึกษามันจะมีพี่เลี้ยงที่จะแนะนำน้องๆทำให้น้องสามารถที่จะจบ3 ปีครึ่ง แล้วได้ไปทำงานเดิมนี่อยู่ที่อโศกแต่ด้วยความตั้งใจของน้อง ในการเก็บเงินน้องบอกว่าถ้าย้ายไประยองก็จะมี เงิน hardship เพิ่มขึ้นอันนี้คือส่วนหนึ่งและก็ ด้วยความภาคภูมิใจก็คือ ปีที่แล้วเป็นครั้งแรกที่น้อง สามารถที่จะจ่ายซากาตกลับมายังกองทุน อันนี้คือ ต้องบอกว่า ลูก กลับมาสู่ต้นแล้วครับ นี่ก็เป็นจุดเริ่มแรกของชมรมที่คิดว่าพวกเรามีความภาคภูมิใจที่สามารถสร้าง ให้เขาเป็นมือบนได้ครับผม ครับ
หลักๆแล้วเนี่ย นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยก็อย่างที่ท่านรองดินได้เรียนทุกท่านทราบก็คือมันเกิดจากความตั้งใจดีนะครับโดยเฉพาะจากรุ่นพี่ๆนะครับที่เป็นนะครับ ศิษย์เก่านะครับโดยเฉพาะชมรมศิษย์เก่ามุสลิมมอ.ที่มีความตั้งใจจะส่งต่อเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นไปตามหลักศาสนานะครับที่ให้มอบนะครับทุนการศึกษาซะกาตนะครับให้กับน้องๆในครั้งนี้นะครับซึ่งผมเชื่อว่าจากการคัดเลือกนะฮะได้ผ่านการกลั่นกรองที่ท่านรองบดีเล่าให้ฟังเนี่ยมีทางท่านอาจารย์จากคณะวิทยาการอิสลามคือบางท่านไม่ทราบตอนนี้เรามีคณะวิทยาการอิสลามที่เดียวในประเทศไทย นะครับแล้วเราเผื่อท่านสนใจนะฮะเรามีโรงเรียนสาธิตอิสลามที่เดียวในประเทศไทยนะครับเผื่อส่งลูกหลานท่านมาเรียนได้นะฮะการเรียนก็เป็นการเรียน วิถีอิสลามสายกลางบวกกับทางด้านวิทยาศาสตร์ครับ น้องๆจะได้เรียนทั้งทางวิทยาศาสตร์มีห้องแลบเรากำลังก่อสร้างเรื่องของหอพักนะครับแล้วก็มีห้องแลบอยู่ในนั้นด้วยก็ เด็กตอนนี้จบไปแล้วหลายรุ่นแล้วเล่าให้ฟังก่อนนะเผื่อจะน่าจะท่านบางท่านน่าจะได้ทราบจบแล้วหลายรุ่นแล้วส่วนใหญ่ก็นะครับ 100% ศึกษาต่อมหาลัยนะครับได้ทั้งหมดมีทั้งแพทย์นะครับ วิศวะนะครับ เภสัชนะครับพยาบาลจริงๆนิติหลายๆอย่างในคณะที่มีชื่อเสียงไม่ใช่แค่เพียงในมอ.ครับหลายๆคนก็ไปเรียนที่จุฬาที่ธรรมศาสตร์นะครับที่เชียงใหม่เลยก็มีงั้นก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มีผู้ปกครองแม้ทั้งจากเชียงใหม่ครับ ส่งลูกมาเรียนที่ปัตตานีด้วยท่านก็เดินทางมาดู โรงเรียนเองเลยนะฮะแล้วก็มาดูว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ประทับใจแล้วก็ส่งหลานมาก็ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นแนวทางของมหาลัยสงขลานครินทร์โดยเฉพาะวิทยาเขตปัตตานีที่เราผูกพันกับพื้นที่แล้วก็พี่น้องส่วนใหญ่ในพื้นที่ก็เป็นมุสลิมนะครับอันนี้นะครับผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่ใช้วันลูซมิแลวันนี้ที่ท่านรองบดีเล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าเป็นวันสำคัญของวิทยาเขตเราเอง นะครับในการที่จะ จัดทำพิธีลงนาม MOU ซึ่งจริงๆผมก็คิดว่า MOU เนี่ยก็เป็นเหมือนกับพิธี ที่จะประกาศแต่ว่าในความร่วมมือจริงมันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับมีการดำเนินการอยู่แล้ววันนี้เราก็เหมือนกับเป็นการ ทำให้มันเป็นอย่างเป็นทางการแล้วก็เป็นสิ่งที่ประกาศให้ทราบว่าทางชมรมมุสลิมมอ.เนี่ยก็มีความตั้งใจแล้วก็คิดว่าคงจะได้เดินทาง ไป มอบนะครับทุนการศึกษาให้กับวิทยาเขตอื่นๆนอกจากสุราษฎร์นอกจากปัตตานีก็อาจจะมีวิทยาเขตอื่นๆที่มี นักศึกษานะครับโดยเฉพาะน้องๆนักศึกษามุสลิมเรากระจายทั้ง5วิทยาเขต นะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความร่วมมือนี้ก็คงจะมีอย่างต่อเนื่องแล้วก็ในอนาคตเราก็คงจะมีน้องๆที่ ได้รับทุนอันนี้นะครับประสบความสำเร็จในการจบการศึกษาแล้วก็เป็น นะครับเป็นสมาชิกที่สำคัญในการพัฒนาพื้นที่นะครับพื้นที่บ้านเกิดของทุกคนแล้วก็พัฒนานะครับเป็นคนดีของสังคมตามหลักการของศาสนา นะครับซึ่งผมเชื่อว่าเป็นความตั้งใจของทางชมรมที่ต้องการมอบทุนครั้งนี้นะครับขอบคุณครับ
1 2 3 1 2 3